ตัวอื่นเราก็มาแนะนำด้วยว่าใช้ตัวไหนแล้วดีชอบก็จะเอามา เผยเคล็ดลับให้ดูกัน
ดูเป็น Working Woman Production
อันนี้วิดีโอหรือว่าภาพนิ่ง
วิดีโออ่ะ
อันไหนไม่สวยตัดไปเลยนะ ดูดิคุณพี่ผ่องมาก
อ่ะมา
คุณพี่ขาวมากหนูกลายเป็นคนดำไปเลย โอเคนะ หายใจลึกๆ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอร์จค่ะ Jossy Berry นะคะคือวันนี้เนี่ยจอร์จต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าวันนี้เรามีพี่สาวของจอร์จนะคะชื่อพี่นูบนั่นเองค่ะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการดูแลผิวพรรณ กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากค่ะ
กลิ่นหอมมาก
ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มัว มัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกๆท่าน
สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าบำรุงผิวดูแลผิวนะคะเพราะว่าตอนนี้กระดำกระด่างมากเลยค่ะกลายเป็นแบบว่า เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ดูสิอยู่กับพี่นูบแล้วรู้สึกว่าแบบหมอง ปกติถ่ายคนเดียวแล้วก็พูดอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้า
วันนี้มี
วันนี้ <laughs> วันนี้ก็เลยแบบว่ามีมีคนมาเอ่อคุยด้วยแล้วใช่มีคนมาช่วยช่วยเมาช่วยเมามอยอะไรเงี้ยมันก็แบบ
วันนี้มีคน มาช่วย ทำให้ยากขึ้น
เป็นอีกบรรยากาศ ไม่มันก็แบบว่าทำให้ smooth ขึ้นไงเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าเราคุยกันอยู่สองคนปกติคือคุยกับกล้องเหมือนคนบ้าอะไรอย่างเงี้ย
เบื่อนางมากเลยนางนางหน้าสวยไม่ชอบไม่ถูกใจ
เดี๋ยวขอสบู่ไว้สัก สองร้อยก้อนได้ไหม <laughs> จะได้ขาวแบบนี้ ผิวเนียนมาก
jossy นอกจากรับแต่งหน้านี่ยังรับไป ทานเบียร์เป็นเพื่อนด้วยนะคะ
กินเบียร์ <laughs> เต้นได้ ดื่มได้ เอ่อส่องหนุ่มได้ เพราะว่าโสด
หลุดโลกยังไงคุณไม่เข้าใจ Passion never reasons. Passion never reasons.